อโรมาเทอราพีซาวน่า นะ ที่บ้านนะ เป็นสปาแบบเล็กๆเลยพี่น้องค่ะนะชานะอ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูเลย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวนวดให้หน้านวดหน้าให้ดู นวดหน้าให้ดูเลยอโรมาอันนี้แถมให้นะคะกระปุกใหญ่ยักษ์นะคะ กระปุกใหญ่ยักษ์นะแถมให้นะคะแถมให้ แล้วก็เราบางทีเรามีริ้วรอยใช่ไหมที่คอใช่ไหมเออที่คอ อ่า กระปุกใหญ่ยักษ์ใช้ได้เป็นร้อยรอบนะคุ้มค่ามากๆนะคะ อ่าเฉพาะสามสิบเฉพาะสามสิบเอ่อสามสิบชุดแรกเท่านั้นนะ อ่า อันนี้คือเป็นเอ่อเจลว่านหางจระเข้นะคะเจลว่านหางจระเข้นะคะก็คือช่วยสมานผิวนะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะส่วนใครที่เป็นสิวนะคะ ใครที่เป็นสิวนะก็คือช่วยเอ่อ เขาเรียกว่าลดการอักเสบของผิวนะคือคือถ้าใช้คู่กันกับหม้อเนี้ยนะคะคือถ้าหม้ออย่างเดียวเนี่ยก็คือสิวหลุดอยู่แล้วนะสิวหลุดอยู่แล้วนะสิวคือฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้อยู่แล้วแต่ว่านี้แตมให้พิเศษให้เฉยๆนะนะสำหรับบางคนที่ต้องตากแดดเนี้ยเหมือนจะแตมต้องตากแดดเนี่ยเข้าสวนตากแดดหรือว่าขับรถตากแดดเงี้ยนะคุณก็เอาไปทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นได้นะคะแล้วก็ สมานผิวสมานแผลบนใบหน้าได้นะนะคุณก็นวดนะคุณจะกดจุดคุณจะอะไรคุณก็นวดไปเลยนะ นวดนะแล้วก็นี่ใต้ตา อ่า ให้ใต้ใส่ใต้ตาไปด้วยสองชิ้นนะใต้ตานี่ให้ทั้งหมดหกสิบชิ้นนะคะสามสิบคู่นะ อ่าใต้ตานี่แปะเข้าไปเลยนะ อ่า อ่า สปาอโรมาเทอราพีซาวน่าที่บ้านนะพี่น้องค่ะ สนุกสนานผิดด้าน สนุกสนานนะพี่น้องเอออยู่บ้านก็ทำสปาได้นะ เออหรือว่าใครนะคะที่แบบว่าจะเอาไปสร้างเสริมอาชีพนะคะอืมซื้อหม้อนวดหน้าให้ฟรีหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเข้าใกล้กันได้มากหรือเปล่านะก็เนี่ยแหละคือหม้อนี้มันมาตอบแทนตรงที่ว่าบางทีเราอยากนวดหน้าอยากสปาหน้านะ อยากนวดหน้าอยากสปาหน้า